ทันทัน แปดอยู่
เอาละครับมาดูต่อครับเกมที่ห้านะฮะ ตอนนี้นะฮะถ้าคิดเป็นเกมนะฮะเบียร์บางม่วงนี่นำอยู่สามต่อหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าคิดเป็นราคานี่ไม่รู้นะฮะ แหมลูกเมื่อกี้นี้นะครับเกมที่สี่นะก็ถือว่า เอาละครับมาดูกันต่อนะฮะเมื่อกี้เครื่องนั้นเอาไว้ใช้โทรศัพท์นะฮะ ลูกก็ ไม่ได้ซื้ออินเทอร์เน็ตเอาไว้ให้เยอะนะฮะ รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตเครื่องนั้นจะหมดนะฮะไม่เคยใช้เหมือนกันเอาละครับมาดู iPhone กันต่อนะสำหรับ iPhone นี่ก็เครื่องก็ชอบร้อนนะฮะเดี๋ยวต้องกลับไปแก้ไขนะฮะเพราะจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์โทรศัพท์แล้วนะฮะ มาดูกันต่อครับนะฮะเกมที่หกตอนนี้แต้มแปดต่อหนึ่ง แปดต่อหนึ่งครับมาดูให้จบครับ เกมที่หกนะ ดูแล้วจากคะแนนนี่น่าจะเป็นของบอยเชียงใหม่ไปไม่น่าจะมีปัญหา แต่อย่างว่าแหละครับนี่แหละครับบอยลูกนี้พลาดครับ สงครามไม่จบ เอาแล้วครับสองใบพลาดครับ เอาแล้วครับต้องออกมาเดินก่อนแล้วครับสองใบพลาดครับแต้มแปดต่อหนึ่ง บางฟัดครับลูกนี้ มาไม้นี้ โอ้โหบางฟัด มาแสบจริงๆครับแก้ลูกนี้นะฮะ แสบยังไงครับโอกาสที่จะทำให้เบียร์บางม่วงตีแล้วแก่งกระเด็นออกสีเพียงหนึ่งแต้มนี่มีโอ้โหนะฮะเอาละครับยุ่งเลยครับกลายเป็นแต้มคาไปเลยครับ นะฮะ ตีไม่เต็มมือครับ โอ้โหนี่แหละครับ โอ้โห เอาเลยครับ มาถือว่าแก้มาได้สวยทีเดียว โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแหมลูกนี้บางฟัดเข้ามาดีทีเดียว แต่ลูกเมื่อกี้ถ้าตีออกไปก็เกมเลยทันทีนะฮะ แหมแก้ได้ดีทีเดียวครับสำหรับบางฟัดนะฮะรู้สึกว่า สองสาม เกมนี้นะฮะ ถือว่า แก้เกมนะฮะให้กับมือตีได้ดีทีเดียวนะเพราะว่า ประมาณสองเกมนะฮะที่ตีทำเกมนะฮะจบเกม สวยงามครับเปลี่ยนอยู่ครับบางฟัด ตอนนี้ย้ายมากล้อง iPhone อีกแล้วนะฮะกล้องนั้น อินเทอร์เน็ตหมด <laughs> แหมหลายอย่างเหลือเกินนะก็ไม่ได้เตรียมนะ แล้วพรุ่งนี้จริงๆนะที่กาญจนบุรีเขาจะมีเปตองยุวชนก็จะทักทายกันนะ มีนครปฐมมีราชบุรีและก็มีกาญจนบุรีครับจะเจอกันแต่ไม่รู้ว่าสุพรรณไปด้วยหรือเปล่า ดูแล้วท่าทางนะผมเองน่าจะไม่ไหวแน่ๆนะฮะ ปากเข้าไปครับลูกโอ้ลูกนี้มา แทบไม่ออกนะครับได้หนึ่งแต้มครับเอาแล้วครับต่อ ต่อชีวิตแล้วครับ สำหรับทีมเบียร์บางม่วงครับในเกมที่หกนะฮะ
ลาบแล้ว
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับบางแนน ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเกมนี้แน่ๆเลย เอาแล้วมาดูครับ มา ปิดไม่ได้นะครับบอยปิดไม่ได้ครับเอามาดูครับว่า จะปิดได้ไหมฮะไม้นี้ เกมที่หก บางฟัดครับขอกล้องหน่อยครับขอบคุณครับ มาลูกนี้ครับแสงวางมาสวยทีเดียวนะฮะตอนนี้กองกำลังนะกำลังใจ ของทางเบียร์บางม่วงเสียงตบมือก็ลั่นเลยครับกลิ่นอายฝนก็มาแล้วเรามาดูครับบอยเชียงใหม่ครับลูกนี้ต้องการแต้มเดียวนะฮะจบได้หรือไม่ มาลูกนี้ครับตกหน้าเลยได้แค่สะกิดครับตอนนี้เม็ดฝนมาแล้วนะอาจจะได้ดูกันไลฟ์นี้นะฮะเป็นไลฟ์สุดท้ายหรือไม่ นะ มาดูครับจบไหมฮะปิดได้ไหมฮะ บางฟัดครับเข้าสู้ก่อนแล้วฮะสำหรับทีมบอยเชียงใหม่ ขึ้นมาครับบางฟัด มาเปลี่ยนครับลูกนี้สวยงามครับ รอดูสิงห์พระรถเลยครับสิงห์พระรถไม่มาครับไม่มีสิงห์พระรถนะที่นี่นะ <laughs> ประธานสิงห์พระรถแซวเข้ามา เอาแล้วครับมาดูครับเม็ดฝนก็มาแล้วครับ โอ้โหลูกนี้คาครับ เบียร์บางม่วงครับ คาไว้สองแต้มครับ ตอนนี้เม็ดฝนลงแล้วนะฮะต้องบอกว่าลงแล้วครับแต่ยังไงเกมนี้ต้องจบครับ แปดต่อสาม เบียร์บางม่วงตามนะ บางฟาดครับลูกนี้จะเข้าพิงไหมฮะ พิงครับโอ้โห อ่า โอ้โหนะครับลูกนี้เอาจริงๆเลยครับ เปลี่ยนด้วยนะฮะ
จะพิงอยู่แล้ว นิดเดียวเองพลิกออกมาเฉยเพราะถ้าพิงไปนี่หมดเลยนะจบเลยนะ
โอ้โห เอาแล้วครับลูกนี้ซัดครับลูกปัญหาโอ้โห
รื้อบ้านไป รื้อบ้านไปเอ อไม่แล้วเขามีเกมแล้ว
เบียร์บางม่วงลื้อครับตัวเองได้อยู่สองแต้มครับแหมถือว่า
เขามีเกมแล้ว ปล่อยเข้ามากันใจเย็นมาตีเดียว
อือหือ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เขาต้องการลูกเดียว เหนียวไว้
เอาแล้วครับบางฟัดจะทำเองหรือเปล่า มาดูครับบางฟัดลูกนี้ครับทีมบอยเชียงใหม่ บางฟัด บางฟัดครับมาสมาธิทีเดียว มาครับบางฟัด โจะครับโอ้โหบางฟัด มาเต็มครับ เบียร์บางม่วงเข้าวงครับจะตีรับสองครับ
เบียวเป้าไปใบหนึ่ง
ไม่มีปัญหาครับ
โอ้จับกัดเป้า
เบียร์บางม่วง
ไป
เอาละฮะหมดมือไปแล้ว
อย่างไรกันไหมน้อง
ยังไงฮะยังอยู่ที่แซงนะฮะแซงยังถืออีกหนึ่งลูก สองต่อหนึ่งแล้วครับ บอยเชียงโอ้โหลูกนี้หลุดครับมาบอยเลือกที่จะเข้า
ลึกไปบอย
เอาแล้วครับบอยลูกนี้อยู่ไหมฮะ
เออ
เอาแล้วครับ ไม่เปลี่ยนก็เป็นอันดับสองเอาแล้วครับเบียร์บางม่วงไม่สนนะฮะเบียร์บางม่วงสั่งตีเลยนะครับลูกนี้ลูกปัญหาตีเลยมาดูครับ มา
เสียสองแต้มก็ยังสู้
ต่อ โอ้โหแน่นอนครับกี่แต้มครับเนี่ย สามแต้มแล้วเอาแล้วครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาแล้วครับเบียร์บางม่วงตอนนี้สามแต้มในสนามมาดูแซงครับเก็บแต้มที่สี่
อ้าวไม่ได้ ได้
ได้หรือเปล่าครับ ได้ไปสี่แต้มนะฮะ เอาแล้วครับหายใจลดต้นคอกันมาแล้วแต้มตอนนี้เบียร์บางม่วงนะฮะไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปด
ตั้งแต่แปดหนึ่ง ไม่น่าสู้นะ ไม่มาจังหวะบอยมันกินตรงเนี้ยสองลูก แล้วก็ฟัดไปหนีบได้นะมันยังไม่เกมอยู่นะดันไม่เกม
เอาแล้วครับมาดูครับไม้นี้จบแน่เกมนี้จบแน่นะต้องบอกเลยว่าหนักเลยครับ
ไม่เพราะก็ทีกดดันนะเมื่อกี้ที
นะ
อืม
เกม
เจ็ดต่อแปดนะฮะตอนนี้
ปกติน้องนี่มันตามไม่ค่อย
เบียร์บางม่วงตามนะเอาแล้วครับ
ตาม
ทีมเบียร์บางม่วงขึ้นมาครับแซง โอ้โหลูกนี้แน่นดึบเลยแล้วครับ เกาะกันติดสนิทเลย เกาะแกนติดสนิทเลยทีเดียวแล้วครับ เอาแล้วครับบอยเชียงใหม่ตีถ่ายออกไปเปลี่ยนครับ แสงจะเข้าอีกทีครับเจ็ดต่อแปดนะฮะไม้นี้น่าจะจบ ไม่รู้ว่าใครแล้วครับ บอยเชียงใหม่เข้าวงครับจะตีเปลี่ยนลูกนี้ มาข้ามหัวเอาอีกแล้วแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ โชว์เข้าไปครับมาลูกนี้ครับมานุ่มนวลแล้วครับ ก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับเอาแล้วมันก็ จบกันได้ทั้งคู่นะฮะ สำหรับไม้นี้นะไม่รู้ว่าใครแล้วครับ แสงไม่มีปัญหาแล้วครับเข้าเปลี่ยนอีกแล้ว เอาแล้วครับ บังฟัดตีตามครับโอ้โหพอได้สะกิดครับเปลี่ยนหรือไม่ เอาละคงต้องเล่นกันอย่างนี้แล้วละเอาละมาลุ้นดู นะบังฟัดตีตามครับ ถ้าตีตามได้ตลอดทุกลูกนะฮะ โอ้โห เบียร์บางม่วงเลือกที่จะไล่บังฟัดครับ เบียร์บางม่วงนะฮะตอนนี้ถือว่า บีบให้บังฟัดเข้าแล้วครับ เอาแล้วครับก็ลุ้นกันแล้วครับว่าทำได้หรือเปล่า ตีรับสองตลอดครับ นั่นก็หมายความว่า ออกคานะฮะรับสองนั่นหมายความว่าเกมครับสองแต้มนะฮะ เอาแล้วครับ โอ้โหนะฮะดูนะฮะเกมออกมาเป็นแบบนี้ได้นะฮะ ไม่มีทางเลือกครับบังฟัดต้องเข้าอย่างเดียว นะฮะเข้าได้ก็จะถูก ตีแลกกันนะครับว่าใครเกม มาดูลูกนี้ก่อนแล้วครับบังฟัดครับขอให้เข้าได้ก่อนนะเอาแล้วครับได้ดูแล้วครับ ได้ดูแล้วครับ ได้ดูแล้วครับ ไม้นี้นะฮะถ้าหากว่า เบียร์บางม่วงตีลูกนี้ถ่ายออกไปได้ตอนนี้วัดดูนะฮะว่าสองแต้มได้จริงหรือเปล่าถ้าตีออกไปได้ก็คือเกมครับไม่ต้องคาถ้าได้สองแต้มนะฮะเอาแล้วครับ หรือจะเลือกเข้าคงจะไม่แล้วฮะโอ้โหเอาแล้วครับผมต้องบอกว่าแผ่นดินไหวนะเพราะว่าหัวใจรางวัลนี่มันสูง โอ้จบครับ โอ้โหนี่ล่ะต้องบอกว่าใจมันเกินจริงๆครับ โอ้โหแต้มนำมาแบบ โอ้โหนะครับดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะแต้มเรียกว่านำมา แทบจะลอยนะฮะเรียกว่าจะจ่ออยู่เส้นชัยแล้วนะครับแต่ก็นี่แหละครับเกิดการ พลิกขึ้นมาครับนะฮะทำให้ โอ้โหทีมเบียร์บางม่วงนะฮะรับรางวัลไปแทน เกิดขึ้นได้นะตอนนี้ฝนก็โปรยๆลงมาครับ มา เอาละครับตอนนี้ นักกีฬาก็ทำท่าว่า จะขอสู้ต่อนะฮะ ถือว่ามันทีเดียว ยังไงครับเอาแล้วครับ บางฟัดขึ้นลูกมาแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วครับขอสู้ต่อกลางสายฝนครับ โอ้โหนะ พลิกนรกฮะคนก็บอกพลิกนรก ตอนนี้เขาเช็คเอกสารกันอยู่นะฮะ <laughs> ช่วงเช็คเอกสารก็มองหน้าผมไปก่อนเนี่ย <laughs>
โอ้ย เสือพี่ด้วยพันนึง